พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสองเปโตรบทที่สามข้อที่สิบเอ็ดและสิบสี่บันทึกว่า เมื่อเห็นแล้วว่าสิ่งทั้งปวงจะต้องสลายไปหมดสิ้นเช่นนี้ ท่านทั้งหลายควรจะเป็นคนเช่นใด ในชีวิตที่บริสุทธิ์และดีงาม เหตุฉะนั้นพวกที่รัก เมื่อท่านทั้งหลายยังคอยสิ่งเหล่านี้อยู่ ท่านก็จงอุตส่าห์ให้พระองค์ พบท่านทั้งหลาย มีใจสงบปราศจากมลทินและข้อตำหนิ ข้อคิดจากพระวจนะ วิถีคนของพระเจ้าในยุคสุดท้าย หนึ่ง มีชีวิตที่บริสุทธิ์ ใจ วาจา ความประพฤติ บริสุทธิ์ต่อพระเจ้า และบริสุทธิ์ต่อมนุษย์ สอง กระทำสิ่งที่ดีงาม อะไรไม่ดี อะไรไม่งาม อย่าทำ สาม รักษาความสงบของจิตใจ ไม่ว้าวุ่น ไม่วุ่นวาย สี่ พยายามอย่างยิ่งยวด ให้ชีวิตดีขึ้นในทุกวัน ในทุกด้าน จนปราศจากตำหนิ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ